สวัสดีครับตะเลิศตะลอนออนไลน์นะครับ วันนี้พามาเที่ยววัดกุฎีดาวนะครับ มาเที่ยวที่แล้วก็ติดโควิดนะยังไม่เปิดนะครับ ตอนนี้ก็ เปิดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นรูปวิหารนะครับ ไปด้านในกันเลยนะครับ นี่เป็นป้ายบอกว่ากำแพงนะครับ ตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับ นี่ครับ นี่เป็นยอดเจดีย์ที่หักลงมานะครับ นี่มาไหว้ปู่กันนะครับ
ได้เลยนะจ๊ะ
ปู่โสมนะครับ ตรงนี้นะครับ
ดีนะเพิ่งเปิด ได้2 วันเอง
นี่ครับ คนดูแลบอกว่าเปิดได้2 วันนะครับ จะพาเดินดูรอบๆนะครับ ต้นโพนะครับ
อ้าวทำไมยอดยังเหลือ900
มีคนมาแก้บนนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆกันนะครับ มีประตูปิดด้วยนะ วิหารนะครับ เก่าเลยนะครับ ก็เป็นเสาที่สมบูรณ์มากนะครับ ด้านบนก็เป็นดอกบัวนะครับ แล้วนี่ก็ปรับปรุงใหม่แล้วนะครับ ก็กรมศิลปากรก็ ด้านล่างนี้ก็น่าจะมีการขุดกันหรือว่ายังไงนะครับก็เลยเทปูนปิดไว้ครับ ก็ผนังก็ยังถือว่าสมบูรณ์อยู่นะครับ ไม้คานนะครับ ไม้แก่นนะครับหนามากนะครับ มองจากช่องนี้ก็จะเห็นคนมาแก้บนที่ ปู่โสมนะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับ นี่ด้านหลังวิหารนะครับ นี่ก็เป็นเจดีย์ทรงคว่ำนะครับ อันนี้ก็ใหญ่มากนะครับ เจดีย์นะครับ ยอดหักลงไปตรงโน้นนะครับ พอเราลงมาจากวิหารนะครับ นี่ครับ เราก็จะมาดู เจดีย์ทรงคว่ำนะครับ ก็ตรงนี้ก็เหมือนวัดข้าซ้ายนะครับเจดีย์นะครับ เป็นเจดีย์พระปางประธานนะครับ มีล้อม8องค์เลยครับ8เจดีย์ ก็มีทางขึ้นนะครับ ก็ยังเหลือของเก่าให้เราได้ดูกันนะครับ นี่ครับที่ขึ้นมาแต่แรกครับ ที่เราเห็น ยอดเจดีย์ด้านบนนะครับ ก็ได้ถล่มลงมานี่นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ยอดเจดีย์นะครับ ที่หล่นลงมา ก็คัน ยันไว้นะครับ มีเสาปูน ค้ำไว้2เสาครับ นี่ครับ ก็มีคนมาเซ่นไหว้ครับ นี่ครับยอดเจดีย์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ยอดเจดีย์ทั้งนั้นเลยนะครับ ไปดูวิหารอีกหลังนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูป้ายประวัติก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิหารเหมือนกันนะครับนี่ครับพระวิหาร ที่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ก็จะมีเจดีย์หนึ่งองค์นะครับที่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับนี่ครับ คือเจดีย์ตรงนี้นะครับ พระปู่โสมแล้วก็มีสองที่นะครับนี่ก็มีตรงด้านนอกแล้วก็อีกที่หนึ่งครับ ตรงนอกรั้วนะครับหลังเจดีย์นี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ ว่าด้านในจะเป็นยังไงกัน ตรงนี้เสาก็ไม่เหลือแล้วนะครับตรงวิหารตรงนั้นเสาจะสมบูรณ์มากครับ ตรงนี้ก็เป็นแท่น ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ ก็หักพังเสียหายตามอายุกาลเวลานะครับ นี่ครับ ก็มีหลวงพ่อขาว ประดิษฐานอยู่นะครับ หลวงพ่อขาวก็สวยครับ นี่ก็เป็นกองเศษพระพุทธรูปนะครับ เป็นพระพุทธรูปหินทรายนะครับ ท่านใดที่อยากมาเที่ยวนะครับตอนนี้วัดก็เปิดแล้วนะครับ วัดกุฎีดาวนะครับ นี่ครับ คานไม้แข็งมากเป็นแก่นไม้เลยนะครับ ยังเหลืออยู่ครบนะครับ นกพิราบก็ทำรัง ในภายในวิหารนะ เดี๋ยวเดินมาดูด้านนอกกันครับ ด้านนอกก็มีเสาวิหารอีกหนึ่งเสา เสานี้ก็สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับสมบูรณ์ แต่ก็จะเล็กกว่าวิหารหลังเมื่อกี้เนี่ยครับ นี่นะครับ ปู่โสมอีกที่หนึ่งก็จะอยู่ตรงด้านนอกนะครับ หลังต้นโพไปนะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ปู่โสมก็มีสองที่นะครับที่นี่ครับ ก็มีตรงนี้อีกหนึ่งที่ครับ ด้านหลังนะครับ หลังกำแพงไปครับ นี่ครับเจดีย์ที่บอกว่า ยังสมบูรณ์อยู่นะครับหนึ่งเจดีย์ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ตาเลิศด้วยนะครับ นี่ครับที่ วัดกุฎีดาวนะครับ